มีตังมา นี่อ้าวเราลงน้ำมาแล้วเอาก่อนที่เราจะฝึกเตะขาในน้ำเอามีตังยืนก่อนยืนก่อนลูกอ่ะก่อนที่เราจะฝึกเตะขาในน้ำเอามาดูอุปกรณ์ก่อนอ้าวหมวกมีแล้วเอาชุดดิเอาควอนมีแว่นตานี่เราต้องใส่แว่นตานะครับ ไม่งั้นน้ำจะเข้าตาตาจะแดงนี่ควอนก็ใส่ นี่อ้าวมานี่เดี๋ยวเรามาฝึกเตะขาเดี๋ยวควอนจะให้มีตังจับคานนะครับฝึกเตะขาอ้าวลองดูก่อนนี้อ้าวอ้าวเดี๋ยวเตะเตะช้าๆก่อนอ่ะวอตขอสิบห้าครั้งได้ไหมอ้าวเดี๋ยวช้าๆหน่อยอ้าวมีตังเริ่มเตะนี่อ่ะเตะช้าๆเตะขาหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ยังยังหกอยู่เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สิบสี่สิบห้าโอ้โห ต่อไปมีตังเตะต่อเนื่องเลยปุ๊บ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 ให้น้ำให้น้ำกระจายเลยนะโอเคไหมครับ
โอเค
อ่ะมา มารอบที่สองรอบที่สองอ่ะใส่แว่นตาด้วยใส่แว่นตาด้วย
มีลูกบอล
ใส่แว่นตาด้วยอ่ะใส่แว่นตาด้วยอ่ะ จับคานอ่ะเตรียมตัว
โอ้มี
ฮึบรอบที่สองนะสิบห้าครั้งอ้าวเริ่ม เริ่มเตะแรงๆหน่อยมีตังเริ่มหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
เก้า
สองสิบสามสิบสี่สิบห้าอ้าว โอ้ยทำไมเก่งจังเลย นะทำไมเก่งจังเลยอ่ะเดี๋ยวคุณวัดขออีกหนึ่งรอบรอบที่สามขออีกสิบห้าครั้งอ้าวมาจับคานเหมือนเดิม เอออ้าวสิบห้าครั้งอ้าวพร้อม อ้าวเตรียมตัวไปข้างหน้า อ้าวเริ่มเตะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าอ้าวเดี๋ยวต่อไป ผมจะให้มีตังนะครับฝึกจับบอร์ด
ห้า
นี่ฝึกจับบอร์ด
แล้วสุดยอด
นะครับนี่มีตังลูก นี่มาทางนี้อ้าวใช้มือ อ่าใช้มือจับเข้าไปในในรูเอออ่ะเดี๋ยวเตรียม แล้วก็โน้มตัวอ่ะเตรียมตัวลอยเตรียมตัวเตะขาขอ รอบที่หนึ่งขอสิบห้าครั้งได้ไหม อ้าวเตรียมตัวเริ่มเอาเตะ เตะขาหน่อยไม่ตั้งเตะขาหน่อย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าโอ้ เยี่ยมเลยอ่ะเดี๋ยวขอ รอบที่สองขอสามรอบเพราะว่าขอสามรอบอ่ะรอบที่สองจับอ้าวเตรียมตัว อ้าวโน้มตัวหนึ่งสองสามสิบห้าครั้งเริ่มอ้าวนับ เอาเตะขาหน่อย มีตั้งเตะขาหน่อย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าแรงๆหน่อยสิบเอ็ดสิบสอง สิบสามสิบสี่สิบห้าโอ้ เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยอ้าวมาเหลืออีกหนึ่งครั้งอีกหนึ่งครั้งอีกหนึ่งรอบอ่ะ อ่ะจับ จับบอร์ดหน่อยอ้าวเตรียมตัวสิบห้าครั้งนะสิบห้าครั้งนะอ้าวหนึ่งสองสามฮึบอ่ะสิบห้าครั้งเตะแรงๆเตะแรงๆหน่อยแรงๆหน่อยเตะน้ำกระจายหน่อยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอ่ะต่อเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้าโอ้ อ้าวเดี๋ยวต่อไปมีตังจับบอร์ดก่อน
อันทุกคนจะกำลังจะไปไหน
นี่เดี๋ยว เดี๋ยวครูออสจะให้มีตังนะ เตะขา นี่
ดูนั่นไง
มา
คุณตา
อ้าวมาเตะขาเตะขาอ่ะ
โอ๊ย
นี่มีตังดูมีตังจับบอร์ดก่อนนี่อ่ะเดี๋ยวครูออสให้มีตังเตะขาไปฝั่งนู้นอ้าว
โอ๊ยดูสิ
เอออ้าวเริ่มเตรียมตัวอ่ะเตะเลย ดูไปข้างหน้าดูดูข้างหน้ามีตังเตะขา อ่ะเตะขาหน่อยเออเออ เยี่ยมเลยเยี่ยมเตะแรงๆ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 อีกแรงอีก เตะแรงๆหน่อย เออเตะแรงๆหน่อย เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย เยี่ยมเลยอ้าวมา
เอาวนวน
มาอ่ะ จับบอร์ดจับบอร์ดครับ
เอายาเขา
เตะไปฝั่งนู้นครับเอาเตรียมตัวไปเอาเริ่มเตะ เตะขาหน่อย เตะขาหน่อยเออเออ
เอาตังทำไม
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเตะแรงๆหน่อยเตะแรงๆหน่อยเตะแรงๆเตะขาเยี่ยมเลยเตะอีกเตะอีก เออเออเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเตะอีกเตะอีก
เราทำอาหาร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เยี่ยมจังเลยเก่งจังเลยเก่งจังเลยเอาเอาวนอีก
เร็ว
ขอวนอีก
มาทำกี่ข้าวเปล่าตัง
อ้าว เอามาหนึ่งสองสามเอามีตังเตะขาเอง มีตังเตะขาเองว่าจะประคองอ่ะเตะขาแล้วเหรอจับดีๆจับบอลดีๆเออเยี่ยมเลยเอามามาเตะขาแรงๆหน่อยแรงหน่อยแรงหน่อยเอ้ย เอาเตะขาต่อเตะขาต่อ เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยดูข้างหน้าดูข้างหน้า ดูข้างหน้าดูข้างหน้า อ้าว เอาใส่แว่นตาด้วยใส่แว่นตาด้วย ใส่แว่นตาด้วยดิ
ว้า
อ้าว
พี่ก็บอกว่ามีเหมือนมีดีโอ
เอออ่ะใส่จับจับตรงนี้อ่ะเยี่ยมตัวเอาไป อ่ะเตะขาไม่ตั้งเตะขาเองเตะขาเอง
นั่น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 
เตะแรงๆหน่อยแรงๆหน่อยเออเออโหเยี่ยมมากเลย เยี่ยมมากเตะแรงๆหน่อย
เหนื่อยจังเลย
อ้าวเตะต่อเตะต่อเตะขาต่อเตะขาเตะขา เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเตะอีกเตะอีก โอ้โหโอ้โห สุดยอดเลยอ่ะขอรอบสุดท้ายละอ่ะ
ไม่ดังไม่สบาย
วอสขอรอบสุดท้าย นะไม่ถอดแว่นตาไม่ถอดแว่นตาครับ
ไม่
เดี๋ยวน้ำเข้าตาอ้าว
ไม่สบาย
อ้าวมา เตรียมตัวอ่ะมีตังเตะเองนะวอสจะไม่จับนะ
ดูดู
อ้าวเอาจับจับบอร์ดมีตังมือจับบอร์ดอ้าวพร้อมเริ่มเตะขา เตะขา อ้าวฮึบอ้าวมาเตะมาเตะแรงๆเออเออ เยี่ยมเลยหันหน้าตรงนี้อ่ะเตะขาหน่อยเตะขาหน่อยแรงๆหน่อย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเตะนี่
โอ้ยโอ้ย
เตะมาอีก อ่ะเตะอีกฮึบเตะหน่อยเตะหน่อยเตะขาหน่อย เฮ้ย
โอ้ย
อ้าวไป ไปอีกหนึ่งรอบไปอีกหนึ่งรอบเตะกลับเตะกลับเตะกลับอ้าวจับบอลใส่แว่นตาก่อน ใส่แว่นตาก่อน
อะไรทำมากินข้าวกับ
เอออ้าวไปหนึ่งสองสามเริ่ม เริ่มลุกเตะขาหน่อยเออเออเตะขาแรง เตะแรงเออแรงอีกแรงอีก แรงอีกแรงอีก เตะแรงแรงหน่อย เตะแรงหน่อย เอ้ยจะถึงแล้วจะถึงแล้วฮึบ ฮึบเอ้ยเยี่ยมเลยอ่าเดี๋ยวต่อไปนะครับนี่เอาชิดชิดมา ต่อไปครูออสจะให้มีตัง เตะขา แล้วไปเก็บลูกบอล
ไม่เกะ
ได้ไหมได้ไหมยืนยืนยืนดีๆก่อนยืนดีๆก่อน
ลูกบอล
มีตังยืนดีๆก่อนอ่ะลูกบอลนี่ มีสองสีอันนี้สีอะไรครับ
สีฟ้า
สีฟ้าอันนี้สี
ม่วง
เออสีชมพู
สีชมพู
อ่าเดี๋ยวครูออสจะ โยนไปฝั่งนู้นได้มีตังเตะขาไปเก็บได้ไหมอ่ะเอาเอาลูกเดียวก่อนอ่ะนี่ นี่เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวครูออสให้มีตัง เตะขาไปหยิบลูกบอลแล้วมาใส่ตะกร้าให้ตรงสี ได้ไหมได้ไหม
ได้
ได้ครับมาทางนี้ก่อนมาทางนี้ก่อน ตามมาทางนี้ก่อน อ้าวเอาถือบอร์ดถือบอร์ดมีตังถือบอร์ดก่อน ถือบอร์ดถือบอร์ด หันหน้ามาทางนี้ อ้าวเอาใส่แว่นตา แว่นตาด้วยเอาเตรียมตัว มาเลยเริ่มเตะขาเลย มาเตะขาเตะขา เตะขาเออเออมามาเร็วๆพี่ดูลูกบอลด้วยลูกบอลอยู่ไหน มาเร็วๆเอ้ยเตะขาดิอ่ะฮึบเตะขาเตะขา เยี่ยมเลยเตะขาหน่อยเตะขาเตะขาแรง อ่ะหยิบหนึ่งลูกเอาลูกอะไรเอาเอาสีอะไรเอาสีไหนเอาสีไหนไปลูกเดียว
ฟ้าสีชมพู
อ่ะ เอาไปสีเดียวเอาไปลูกเดียวเอาลูกไหนไป
อันนี้อันนี้
อ่ะไปอ่ะไปเตรียมตัวเตะขาไป เตะขาเตะขามีตั้งเตะขาเตะแรงๆหน่อยเตะขาหน่อย
เดี๋ยวเข้า
เตะขาหน่อยเตะขาเออเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอ่ะไป เตะอีกเตะขาแรงๆเตะขาแรงๆเตะขาแรงๆเตะขา เตะขาแรงๆเตะขาแรงๆเอาเตะขาหน่อย เอาใส่สีไหนเอ่ย เอาสีไหน ใส่ให้ถูกสี เอาใส่ดีๆใส่ดีๆอ่ะหยิบเอาไปหยิบ เอา เอาหยิบหน่อย สีอะไรครับ สีสีอะไรเนี่ย
สีชมพู
โอเคเอามาไปหยิบอีกหนึ่งลูกใส่แว่นตาด้วย ใส่แว่นตาด้วย อ้าวไปเตรียมตัวไปเตะขาแรงๆหัวขอให้น้ำกระจายเลยขอน้ำกระจายเลยเตะขาหน่อยเตะแรงๆหน่อยเตะแรงๆเตะแรงๆเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเตะอีกเตะอีกเตะอีกอย่าหยุดอย่าหยุดมีตังอย่าหยุด เตะขาเตะขา อ่ะเตะขาก่อนจะถึงแล้วจะถึงแล้ว อ่ะจะถึงแล้ว อ่ะใส่แว่นตาด้วยดิ อ่ะไปฮึบเตะขาหน่อย อ่ะมาเตะเอาไปให้ถึง มาเอาจับเตะกลับเตะกลับเอาถือลูกบอลไปด้วย จับเอาไปใส่ตะกร้าครับเอาปึ๊บเตะขาหน่อย เตะขาแรงๆเตะขาแรงๆดูข้างหน้า เอาเร็ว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 เตะขาหน่อยเตะขาหน่อยเตะขาแรงๆหน่อย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมจะบอลดีๆเตะขาดีๆเตะขาแรงๆหน่อย มีตังเตะขาแรงๆหน่อยเยี่ยมเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเตะอีก อ้าวสีอะไรสีอะไร
สีฟ้า
สีฟ้าอ้าว เดี๋ยว ครูออสนะครับจะให้มีตัง ไปเก็บ นะครับอ้าวนี่มีตังทางนี้ นี่อ้าว รอบนี้ครูออสขอ มีตังเก็บ ครั้งละสองลูกเลย เอออ้าวครั้งละสองลูกเอาเตะขาเองนะฮึบ เริ่มเริ่มเตะขา เตะขาเตะขาแรงๆมีตังเตะขาแรงๆเตะขาแรงๆหน่อยเร็ว เอามีตังเตะขาหน่อยเร็ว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 จะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้วเตะขามาเตะขามาเตะขามา เตะขามาเร็ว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  เอาเร็วเร็วเร็วเตะขาหน่อยเอาขอสองลูกเลย รอบนี้ขอสองลูกอ้าวสองลูกสองลูก สองลูกเอาสีไหนไปอ่ะสีนี้ไว้อ่ะ มาเออสองลูก ถือบอร์ดด้วยนะ มาจับบอร์ดด้วยจับบอร์ดด้วย จับบอร์ดด้วยถือถือลูกบอลด้วยอ่ะ ฮึบไปหนึ่งสองสามฮึบเตะขาเตะขาแรงๆเตะขาแรงๆมีตังเตะขาแรงๆ เตะขาหน่อยแรงๆเตะให้น้ำกระจายหน่อยเตะขาหน่อยเอาเร็วๆเตะขาเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเตะอีกเตะอีกเยี่ยมเยี่ยมจะถึงแล้ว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 เตะหน่อยเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยอ้าวเอาใส่เลย ใส่เลย เออเอาเอาไว้นี่ก่อน ต่อไปต่อไปต่อไป ขออีกสองลูกเฮ้ยจะหมดแล้วจะหมดแล้วเหลือสีอะไรอยู่ฝั่งโน้นน่ะ ลูกบอลเหลือสีอะไรใส่แว่นตาด้วย
สีชมพู
ชมพูเอาหนึ่งสองใส่แว่นตาด้วยหนึ่งสองสามขอน้ำขอน้ำแรงๆเลยขอน้ำแรงๆหน่อยเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยโอ้โห ไวมากไวมากเลยมาเร็วๆเร็วๆอีนี่เนี่ยนี่เนี่ยจะถึงแล้วเตะขาเตะขาแรงๆเฮ้ยเอามาหยิบสองลูก เฮ้ยโอ้โหมีตังค์ทำไมเก่งอย่างเนี้ย ขอน้ำหนึ่งขอน้ำกระจายเลยนะฮึบฮึบเตะขาหน่อยเอาเตะขาหน่อยเตะขาเตะขามีตังเตะขาน้ำหน่อย มีตังเตะขาหน่อย ฮึบ เตะขา เอาเตะขาก่อนเตะขาเอ้าหลุดแล้ว เอาฮึบเตะขาหน่อยฮึบเตะขาเตะขา เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเอาไปเองไปเองไปเองเตะขาหน่อยเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ อุ้ยทำไมเก่งอย่างเนี้ย อ้าว ถ้าเก่งอย่างนี้เดี๋ยวนี่นี่ฟังหัวก่อน อ้าวเดี๋ยวครูออสให้มีตังเล่นเกมดีกว่า
เล่นเกมเหรอ
เฮ้ย แข่งกับครูออสเตะขาแข่งกัน
ไปกันเล่นก็แล้วก็จะโดดเปล่า
เอาไหม เอาไหม
เล่นก็จะโดดเปล่า
มาแข่งกันดีกว่าเตะขาแข่งกันดีกว่า
อ๋อมีคนเล่น
อ้าวนี่ขอขอสักหนึ่งรอบนี่
มีคนเล่นด้วยอ่ะ
นี่เอามาใครไปถึงฝั่งนู้นก่อนชนะเอาไหม
อ๋อ
เอาไหมเอาเตรียมตัวใส่แว่นตาก่อน ใส่แว่นตาก่อนนี่
โอเค
เฮ้ยหนึ่งสองสามเอาไป เฮ้ยโอ้โหโอ้โหทำไมไวจังอะเอาเร็วเร็วเร็วเตะขาหน่อยมีตังเตะขาหน่อย มีตังเตะขาหน่อย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เฮ้ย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 แตะแตะด้วยแตะด้วยโอ้โห โอ้โห วันไม่ทันอ่ะ ทำไมเตะไวจังเอาไปฝั่งโน้นอีกอีกใครไปถึงนู้นต้องแตะขอบสระ แล้วเฮ่ด้วยจะได้ชนะเอาไหม
เอา
เอาเตรียมตัวหนึ่งสองสามเฮ้ยโอ้โหทำไมเตะขาไวจังล่ะ เอาเร็ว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 เตะขาเตะขาไม่ตั้งเตะขา เร็ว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 
เย้ชนะแล้ว
โอ้โห ชนะแล้วเหรอโอ้โหไวจังเลยอ้าว อ้าวมาทางนี้เลยอ้าว อ้าววันนี้ นะครับ
กวดมันหลุด
วันนี้เออเอามันหลุดอ้าววันนี้ ครูออสนะครับสอนมีตัง เตะขา ในน้ำเนาะอ่ะทบทวนอีกหนึ่งรอบแล้วเตะยังไงบ้าง เตะเตะอ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนอ้าว อ้าวทบทวนมีตังหนึ่งหนึ่งครั้งมีตังจำได้ไหมลืมไหมยัง อ้าวลองลองจับเตะขาหน่อยดิ อ้าวดูโชว์หน่อย ทบทวนอีกหนึ่งรอบอ้าวเตะขาครูออสขอสิบครั้งรอบนี้อ่ะรอบนี้ เอาเตะแรงๆหน่อยสิบครั้ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้โห เอาต่อไปเดี๋ยวให้มีตังเตะเองเลยครูออสไม่จับ เอาร้อยตัวเตะเองนะอ่ะสิบครั้งเอาเอ็นเอ็นเอ็นเท้าข้างหลังเท้าข้างหลัง เอาเตะเองครูออสไม่จับเอาเริ่มเตะขา ฮึบเตะเตะ เอาฮึบเตะสิบครั้ง เตะแรงๆเตะแรงๆหน่อย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบโอ้โห โอ้เยี่ยมจังเลยอ้าวอ้าวเอามาตรงนี้ เอาหันหน้ามาก่อนยืนยืนก่อนยืนก่อนเอาวันนี้ นะครับ ครูออส สอนมีตังนะครับการเคลื่อนไหวในน้ำด้วยการเตะขาเก่งมากเลยอุปกรณ์ครบมีแว่นตามีหมวกครูออสก็มีเหมือนกัน
ดูสิเอาน้ำด้วย
นี่ถ้าชุดครบครบเดี๋ยวครูออสติดดาวให้มีตัง โอเคไหม เออเดี๋ยวเราลงไปเดี๋ยวเราไปติดดาวให้มีตังเลยเพราะว่ามีวันนี้มีตัง เก่งมาก
เก่งมาก
เอออ้าวเดี๋ยว สัปดาห์หน้าเดี๋ยวเรามาฝึกเตะขากันต่อโอเคไหม โอเคไหมครับ โอเคไหมโอเคไหมครับ เดี๋ยวสัปฟังก่อนอาทิตย์หน้าเดี๋ยวเรามาฝึกเตะขากันต่อ
โอเค
โอเคอ้าววันนี้ขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับโอ้โหเยี่ยมเลย